สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราไม่ได้เจอกันนานนะ ผมจะบอกนะครับ FC อย่างนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่มีพระเครื่องนะครับ เครื่องรางของหลวงพ่อเต๋นะครับ วัดสามงามเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้ผมเน้นนะครับ เน้นเฉพาะกุมารทองนะครับ แบบนี้นะครับ กุมารทองหลวงพ่อเต๋นะครับ นี่ นะครับ หรือจะเป็นนางกวักนะครับ ต้องบอกก่อนว่ากุมารทองนะครับ ของหลวงพ่อเต๋เนี่ยมีเยอะมากนะครับ แบบนี้เห็นไหมพี่ๆเคยเห็นไหมนะครับ ถ้านะครับที่บ้านพี่นะครับพี่ๆ FC ทุกท่านมีนะครับ หรือนะครับญาติเพื่อนฝูงพรรคพวกมีนะครับ แล้วอยากปล่อยนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นหนึ่งนะฮะนี่รุ่นหนึ่งนะครับเขาจะเรียกว่ารุ่นหนึ่งนะครับ เนื้อดินเผาหูยาวนะครับ นี่สังเกตที่ใบหูนะครับ จะยาวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ ใครมีเนี่ย ผมยินดีรับเช่ารับซื้อหลักแสนนะครับ อาจจะมีที่บ้านแล้วอยากจะแบ่งปันนะครับ หรืออยากจะส่งต่อ ไม่อยากเลี้ยงแล้วขี้เกียจดูแลนะครับ หรือนะครับ อยากแบ่งปันให้ผมนะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ พี่ๆแบบนี้นะ ใครมีผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าวันไหนผมได้องค์จริงมานะครับ ที่เรียกว่าสวยๆนะครับ ผมจะมาทำคลิปนะครับ ให้พี่ๆ FC ทุกคนได้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ รับเช่าหลักแสนนะ ผมบอกก่อนนะครับเผื่อพี่ๆที่บ้านมีนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นหนึ่งทั้งหมดนะครับ นี่รุ่นแรกนะครับ นี่ผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่นะครับเผื่อที่บ้านท่านนะครับ เคยเช่านะครับ เป็นเรียกว่าตกทอดมาเป็นมรดกนะครับ อยากแบ่งปันอยากปล่อยต่อนะครับ ยินดีนะครับ ยินดีนะครับ ยินดีเช่านะครับ นี่ นะครับ อันนี้นะครับนี่นะ นี่ครับ เป็นรุ่นหนึ่งทั้งหมดนะครับ นี่ นะครับ อันนี้จะเป็นหูสั้นนะครับ นี่ นะครับ นี่ นะครับ ให้ดูชัดๆนะครับเผื่อนะฮะที่บ้านเฮ้ยเหมือนที่บ้านมีนะครับ คุณมาร์คประกาศว่ารับเช่านะครับ สามารถส่งมาปล่อยผมได้เลยนะฮะแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับ นี่โฟกัสไหม นี่เห็นไหมครับ นี่ เป็นเนื้อดินนะครับ นี่ นะครับ จะเป็นรุ่นหนึ่งทั้งหมดนะฮะนี่เผื่อนะครับ ผ่านหูผ่านตานะครับ บ้านใครญาติใครมีนะครับ อยากปล่อยนะฮะนี่นะครับ นี่ติดต่อหาผมได้เลยนะ ยินดีรับเช่านะครับ แบบนี้ นะครับ นี่ นะครับ นี่ผมเช่าราคาสูงนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น2นะครับ นี่ นะครับ จะมีความแตกต่างจากรุ่นแรกนะครับ นี่ นะครับ ผมให้ดูนะฮะนี่นะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ ติดต่อนะครับ มาปล่อยให้ผมได้เลยนะฮะผมยินดีรับเช่านะครับ นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยคุณมาร์ครับแต่หลวงพ่อโสธรไม่นะครับ พระเครื่องเครื่องรางอื่นๆเนี่ยผมรับเสมอนะฮะแต่บางอย่างเนี่ยบางทีนะครับพี่ๆนะครับส่งมาเนี่ยหนึ่งนะครับอาจจะไม่แท้หรืออาจจะไม่ได้นิยมเล่นหาในตลาดนะครับ ผมก็ไม่ได้รับเช่านะครับ แล้วก็ต้องขออนุญาตนะครับ ตอบเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ ไม่รับเช็คเก๊แท้ทุกกรณีนะครับ แล้วก็ไม่รับประเมินนะครับให้นะฮะอยากขายเนี่ยผมเชื่อว่าพี่ๆมีราคาในใจอยู่แล้วนะครับ อยากได้เท่าไหร่แจ้งผมมาได้เลยนะครับ แล้วก็ผมซื้อจริงแน่นอนนะครับไม่โมเมมีตัวตนแน่นอนนะครับ ช่องนี้เนี่ยการันตีอยู่แล้วนะฮะ นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่ให้ดูคร่าวๆนะครับ กุมารทองหลวงพ่อเต๋เนี่ยมีหลายรุ่นนะครับ เอาเป็นว่ามีลักษณะแบบไหนนะฮะส่งมาให้ผมดูได้เลยนะฮะเกจิอื่นเนี่ยผมก็รับนะครับ แต่ต้องนิยมสากลนะฮะ นะครับ นี่ของเก๊เลียนแบบเยอะนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ นะครับ นี่ นะครับคมๆชัดๆแบบนี้นะฮะเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ อยากแบ่งปัน อยากปล่อยเช่าให้ผมนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0972299888 จดให้ดีนะครับ แล้วก็ Line ID @ นะครับ Mark MARK 66 ตัวนะครับแอดไลน์ถ่ายรูปให้ผมได้เลย คุณอยู่ไกลนะครับ ผมก็ไปรับเช่านะครับนะฮะไม่ต้องกังวลเลยนะฮะ นี่ นะครับ ขอแค่ว่ามีแท้ๆนะครับ มาตรฐานสากลผมรับเช่าหมด นะครับ ราคามาคุยกันนะครับ นี่นะฮะ นะครับ นี่ก็ให้ดูเพียงคร่าวๆนะครับ ก็ฝาก FC นะฮะใครมีนะครับ แบบนี้ แชร์ไปนะครับ แชร์ไปเลยนะฮะใครที่มีที่บ้านนะครับ ติดต่อมาขายผมได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ FC ที่เข้ามาติดตามนะฮะ ยังไงก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับ นี่แบบนี้เดี๋ยวถ้าได้องค์สวยๆมาเดี๋ยวผมมาลงคลิปให้ดูครับ